สวัสดีคุณผู้ชมครับนะครับ ก็ วันนี้จะมาสอนวิธีการ โหลด เกม Ragnarok Server Inter นะครับ แล้วก็โปรแกรมเสริมช่วยนะครับ คือโปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมเสริมช่วยในการแบบลดปิงอะไรเงี้ยนะครับ มาเรามาลุยกันดีกว่า นะครับ ง่ายๆก็อย่างแรกให้เราเข้าไปที่ เว็บนี้ก่อนนะครับ เว็บไซต์และ Play Ragnarok นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ อย่างแรกก็ให้ทำการ Register ครับ ให้คลิกมาตรงนี้นะครับ เพื่อสมัครนะครับ เบาเสียงหน่อยดังวะ นะครับ เสียงก็จะดังไปหน่อยนะ เอาเมื่อกี้ไปกดเลยวะ กดถูกปะเนี่ย Register นะครับ อ๋อผมล็อกอินอยู่นี่ว่า โอเค โอเค Register ไปนะครับ ก็ให้เราทำการสมัครนะครับ ใส่อีเมล นะครับ แล้วก็ นะครับ ใส่ password อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมี บอกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะความปลอดภัยนะครับ ระดับความปลอดภัยนะ ก็ลองใส่ดูนะครับ อีเมลที่กรอกซ้ำเมื่อกี้ แล้วก็ password ซ้ำกันนะครับ อันนี้คลิกติ๊กถูกหรือไม่ติ๊กถูกก็แล้วแต่ครับ อันนี้ก็ตั้งชื่อไปนะครับ ตั้งชื่อเสร็จสมัคร ตั้งชื่อเสร็จปุ๊บก็กดเลือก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 นะครับ ตรงนี้ก็พิมพ์ไปครับ อะไรเนี่ย อ๋อ Presenter Pizza Party เนี่ยพิมพ์ไปครับ พิมพ์ตรงนี้ไปนะครับ Pizza Party ก็พิมพ์ไปครับ ระบบการบอทแล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็กด Register ไปเลยนะครับ โอเคเนาะ นะครับ ตรงส่วนนี้ไม่ต้องเติมก็ได้ ถ้าเราแบบมีอะไรนะ มีโค้ดพิเศษ หรือว่าเกี่ยวกับ พวกอะไรโค้ดพิเศษอะไรได้โค้ดพิเศษมาก็เติมไปนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมขอล็อกอินก่อนนะ สมัครเสร็จปุ๊บเช็คเมลให้เรียบร้อยนะครับ เช็คเมลแล้วก็ Active นะครับแล้วก็มาล็อกอินนะครับ โอเคเนาะ คราวนี้ผมก็ล็อกอินแล้ว คราวนี้เราไปสมัคร ID เกมกันครับ เดี๋ยว นะครับ เนี่ยเราคลิกมาตรงนี้ อะไรนะ game list นะครับ มาที่ Ragnarok แล้วก็กด create account นะครับต้องสมัครอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็สมัคร account นะครับ สมัคร account เกมไปนะ สมัครไปก่อนนะครับ แล้วก็เลือกได้ว่าเพศอะไร เลือกตรงนี้นะครับ ถ้าเลือกเพศตรงนี้ปุ๊บก็ในเกมก็จะเป็นเพศตามที่เราเลือกนะครับ male ก็คือเพศผู้ชาย female ก็ผู้หญิงนะครับ แล้วก็กด I agree ไปเลยนะครับ register ถ้าสมมติถ้าเราสมัครเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปโหลดเกมครับ ไปที่ ragnarok นะครับ ลิงก์โหลดจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ดาวน์โหลดนะครับ ย้ำว่าต้องล็อกอินก่อนนะครับ นะถ้าสมมติว่าเราล็อกอินแล้วเรากดคลิกดาวน์โหลดที่รูปโพลิงเลยก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นด้านล่างไหม นะครับ เมื่อกี้ผมลองโหลดแล้วโอเคกด นะครับ คราวนี้ก็จะเป็นตัวติดตั้งแล้วนะครับ ก็คือตัวติดตั้งนี้จะมีไม่กี่เมกนะครับ เราก็ต้องเลือกว่าเราจะลงตรงไหนตรงไหนนะครับ เราเลือกเสร็จตรงนี้โอเค พอเลือกปุ๊บ มันก็จะโหลดครับ รอจนเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะ run ขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะ run ขึ้นเป็นinstall gamer อีกทีนะ install game อีกทีนะครับ โอเค คิดว่าลงเป็นอยู่แล้วเนาะ นะครับ คงรอก็ จะให้รอไหมล่ะ10 กว่านาที นะผมลงไปแล้วมีเกมอยู่แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ ถ้าติดใจเรื่องการติดตั้งอีกทีก็ถามผมได้นะครับ โอเคเนาะ โอเค พอลงเสร็จปุ๊บ นะครับ ก็จะได้เป็นตัวเกมแบบนี้มานะครับ คู่กัน 2 ตัวนี้นะครับ คู่กัน นะครับ ก็จะมีคลาสสิกกับ Ragnarok Online นะครับ เราลองเข้าดูก่อน เข้า Ragnarok Online ปกติ นะครับ ปล่อยให้โหลด patch ไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องรีบเล่นนะครับ ยังไม่ต้องรีบไปกด Play Classic หรืออะไรนะ รอให้เขาอัปเดตทุยทุยนะครับ อัปเดต patch ให้เรียบร้อยแล้วก็กด Play ตรงนี้นะครับ เนาะ กด Play ปุ๊บก็เข้าเกมได้เลย นะครับ พอตรงนี้เราโหลด patch เสร็จแล้วเราให้มาโหลดโปรแกรมนี้ครับ Ping Zapper นะสำหรับคนที่แบบเน็ตแล้วเล่นแล้วหน่วงๆนะครับนะฮะ เราเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่า Ping Zapper นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เนาะพอเข้าหน้า Ping Zapper ปุ๊บจะเป็นหน้านี้เนาะครับ ให้ลองเลือก Try for free ไปก่อนครับ นะครับ แล้วก็สมัครไปนะครับ User ใช้คือใช้ User อะไรในการล็อกอิน แล้วก็อีเมลอะไรนะครับ ตามนั้นนะครับ แล้วก็กดตรงนี้แล้วก็กดจอยไปนะครับ พอเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราโหลดโปรแกรมนะครับโหลดตรงนี้ นะครับ เห็นไหมครับดาวน์โหลดตรงนี้แล้วก็โหลดดาวน์โหลดแอปมา พอดาวน์โหลดแอปปุ๊บก็ลงติดตั้งให้เรียบร้อยครับแล้วเราก็จะไปดูนะครับ Open เนาะ โอเค นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นหน้า login นะครับ เดี๋ยวให้เรา login ID กับ password ที่เราทำการไอ้นี่ไว้นะครับเขาเรียกว่าอะไร สมัครไว้นะครับ กับโปรแกรม Ping Zapper นะครับพอเรา login เสร็จปุ๊บก็จะขึ้นหน้านี้ครับ มาหน้านี้เลยนะครับ สอนวิธีการติดตั้งว่าจะทำไงต่อ เราก็ไปที่ตรงนี้ครับ จริงๆ ตอนแรกตรงนี้จะไม่มี Rag นะ ลอง delete ไปก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ มาถึงเขาให้เราไปที่เกมแท็บนะครับ เนี่ยแท็บเกมด้านบนแล้วก็กดบวกนะครับ เลือกเกมที่เราจะต้องการใช้ทำให้เขาเรียกว่าอะไรเน็ตเสถียรนะครับ ก็เลือกอันนี้ไป Ragnarok Online นะครับ กด next ไป คราวนี้เราจะให้เลือกว่าเราเอาตัวเกมไปติดตั้งไว้ที่ไหนนะครับ เราก็ต้องหาตัวเกมว่าเราติดตั้งไว้ตรงไดไหนอะไรยังไงนะครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์ Ragnarok Online เสร็จแล้วก็ เลือกที่ Ragnarok ครับ นั่นแหละ กดโอเค แล้วก็กด next ไปครับ คราวนี้ก็เลือกว่าจะเลือกว่าอยู่โซนไหน ก็เลือกให้เป็นอเมริกาแล้วกันนะครับ โซนไหนก็ได้ครับ แต่ผมเลือกอันนี้ก็โอเคอยู่แล้วนะ finish ไป นะครับ พอมาปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ให้เรากด on ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เข้าเล่นเกมปกติ นะครับ โอเค นะครับ ไปนานเสร็จสิ้นครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่เข้าใจสอบถามได้ description ล่างๆนะครับผมล่างๆนะครับไงก็ขอให้มีความสุขในการเล่นแล้วกันเราครับ ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามกัน see you next clip ครับผม บ๊ายบาย